23 ตุลาคมวันปิยมหาราช น้อมเกล้าลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ที่ได้ทรงประกาศเลิกทาสวันนี้แอดมินนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับระบบทาสในช่วงเวลานั้นมาฝาก ทาสมีด้วยกัน 7 ประเภท 1. ทาสสินไถ่เกิดจากการขายตนเองเป็นทาส 2. ทาสในเรือนเบี้ย เกิดจากแม่เป็นทาสพ่อเป็นนายทาส 3. ทาสมรดก เกิดจากการส่งต่อมรดกของนายทาสที่เสียชีวิต 4. ทาสท่านให้ เกิดจากการรับมอบจากผู้อื่น 5. ทาสทัณฑ์โทษ เกิดจากบุคคลที่มีโทษแล้วมีคนมาชดใช้หรือช่วยเหลือ 6. ทาสที่ช่วยไว้จากความยากจน เกิดจากบุคคลที่ต้องการพักพิงไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารและที่อยู่อาศัย 7. ทาสเชลย เกิดจากการแพ้สงคราม ต่อมาการที่จะหลุดพ้นจากการเป็นทาสมีด้วยกัน 6 วิธี 1. การหาเงินมาไถ่ถอนตนเอง 2. การบวชที่ต้องได้รับการยินยอมจากนายทาส 3. การหลบหนีจากการเป็นเชลยในสงคราม 4. การแต่งงานกับชนชั้นที่สูงกว่า 5. การแจ้งความนายทาสว่าเป็นกบฏและตรวจสอบว่าเป็นจริง และสุดท้ายนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ คือการประกาศให้เลิกทาสจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5